ผู้ใดมาหาผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ
คุณน่ะ
มาจากประเทศลาว
โอ้ย
ปาดพอดีผมไล่รถพอดี
เอฟซี
เอฟซีมาจากทางเวียงจันทน์หรอครับนี่
เอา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 ลองซีมาที่เบิ่งอยู่เอาลองซีปฏิปเต้ให้เบิ่งอยู่ เอาบ่มีใครดอกไฟ
เอฟซีมาจากประเทศลาว
ซื้อยังไงบอกไหมนะ
เขาจีปาเต้
เขาจีปาเต้ป้าจะพงามลูกไข่ไข่นะลูกไข่ไข่พงามเนี่ย ลูกเผลอไปงานเด้ สบายดี
รสชาติ
เออมีผลเอ้ยเอ้ยป้อนกระดิกเอ้ยขนาดเลย
เออมาเส้นยึดเป็นวัน
ต้องลองกินเบิ่ง
เราต้องไป
ก็ต้องนี้
เอา
คือกินอย่างก็คือใหญ่เนี่ย
เอาไปไงคือเจ้าหันแล้วเป็นไงคือคนเนาะแล้วก็เบิ่งค่อยกับว่าไง
ถ้ากันว่าเที่ยวมาครับหรือว่า
แม่
ตั้งมาหาเจ้านี่แหละ
แล้วก็ขี้มือล่ะ
เอามาฝากผมมาเนี่ย
แม่
ทุกคนนั่นล่ะเออปันโมกินสิกินผู้เดียวเลย
แม่ก็ของดองออก
บอ
แล้วก็กลับมาอยู่
เราได้บ่ได้แม่แม่เพิ่นกินบ่ได้
เบิ่งไม่นั่งเบิ่งนี่นี่มาจากประเทศลาวเบิ่งเอาของมาฝากผม
แซ่บอก
บริษัท
แซ่บ
แซ่บอก
ตายกันเลย
เส้นมีประเทศไทย มาจากเวียงจันทน์วันนี้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำหรือเปล่าครับ
ยังยังก็มากินกัน
โอ้ย
แล้วบอกแล้วเบียร์ให้มีไข่ไว้แก้วนึงไงเย็นเลยนี่
ว่าจะเป็นดีพี่น้องมาแต่เล่า
บ่อยากออกกล้อง
ไอ้หัว
เขาขนม
เปล่า
เขาเอิ้นเนี่ยก่อนดิพ่อจาน
เขาจีปาเต้
ข้าวจีปาเต้โอ้คือบอกอยากแต่อ๋อขอจีบอกเขาจื้อได้บ่นี่
นุ้ยนุ้ยไปรีวิว
เล่ากับมีตะพวงงามนะพี่น้อง มีตะพวงขาวๆงามๆ มีตะพวงขาวๆงามๆเนาะประเทศลาวเนาะ
โอ้ยก็ไล่ตัวหาผัวหาผัวเล่าเหมือนกันว่า
โอ้ย น้องข้างลาวผมมาหา สบายดีสุขุสุขคน มาดน้องไป จำซื้อไม่ได้ พอดีไล่สวดอยู่ ก็เลยเอาขนมปาเตกับปาเตอมาให้ เดี๋ยวกินข้าวเดียวครับจังสิกินจังเสียไป แจกแดนเซอร์ แดนเซอร์เขาเจ้าซ่อม นะกินข้าวต่อโอ้ยเสือกกินข้าวซะ ตำหมูหุ้งครับตำหมูหุ้ง อืม กินข้าวแล้วกินผักน้ำเนี่ย ผมนี่ มักกินผัก ผักนั่งอ่างหยานี่ผมชอบผมมักไม่ได้หน่อย พ่อกับแม่พากินได้หน่อย ถูกผู้ได้พันแถกไหมครับผมข้าวเหนียว โอ้ยน้อง มักกะมูมันกระปูดอง ตั้งกระปูดอง อืมหน่วย ว่างวัน ว่างวันอย่างครับกินข้าวข้าวเยอะยัง ผู้สาวทางลาวเพิ่นมาหาครับผมเพิ่นเอาแล้วขนมมาฝาก ผมมาเที่ยวเมืองให้ ก็ได้มา เอาขนมมาฝาก เพิ่นก็ฮู้จักนะว่าออฟฟิศอยู่ไหน พอดีผมอยู่ผมเกือบเป็นเป็นเป็นหัดตัดผม เพราะว่าจะไปตัดผมผมก็เลยกินข้าวก่อน แต่มันบ่พอกัน เพื่อนๆ เขาอยากไป หา ซื้อของซื้อของนะครับ เพื่อนเจอกำลังซ้อมอยู่ครับ เพื่อนเจอกำลังซ้อมอยู่ห้องซ้อม ข้างสาม พี่น้องครับ มือนี้ผมสิ พาเซอร์ไพรตากล้องโตเกียวนะครับผม วันเกิดเพิ่นตอนนี้เค้กกำลังมา พี่น้องถ่ารับชมรับฟัง
อันไอ้ย่า อันแม่นกเอ้ยอยู่หลังครัวเพิ่นมีเรื่องจะคุยนำ ครับ ครับครับผม ไม่ถูกประเทศ
ไปใส่ระบาด
เนี่ย
ผมก็บัง น้องอยากไปทำคุณ
เราเป็นอย่างนี้มันก็มันนี่มันเขาเรียกเห็นแล้วบ่
มาแล้ว
เดี๋ยวพ่อสามสิบแม่
พี่พี่
สามสิบก็ถือก็ นี่ก็ถือก็ตัวอุ้ย
อยู่ทั้งเครื่องพี่สายทั้งเครื่องมันอยู่ทั้งเครื่องพี่ เรากำลังไปเสื้อให้ มาเมน มามีมามี ตอนนี้เรากำลังไปเซอร์ไพรส์นะครับ เอาไปใส่หลัง สามสีบริบูรณ์นะครับผมตอนนี้ มาแล้วบ่มาแล้วบ่มาแล้วบ่ มาแล้วบ่
ไปอยู่ที่ไหน
Three, two,
Happy birthday to you Happy birthday to แม่คือบ่ถือ Happy birthday
เป็นเลขสามเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
to you
Happy birthday Happy birthday เจ๊พูดดัง
Happy birthday to you
น้องยาขอให้มีความสุขนะคะ จากบ้านฮักชอปเปอร์ บ้านน้องน้องอาร์ตจ้า
ปีนี้อายุ
เศร้า
เลขสาม
โอ้ยบ่แม่นเลขห้าเลขสาม
บ้านฮัก บ้านฮักน้องอาร์ตกับชอปเปอร์นะคะ แม่นี้เป็น เป็นส่วนหนึ่ง
ขอบคุณครับโอ้ดีใจพี่ยาถ่ายรูปให้
เว้ยครับมาเกิดนะครับผม
เฮ้ยห้ามคุณไม่รู้เอาเนอะ
มันมันเอียงหมดเออ
เออ